เขามาแล้ว นี่คือสุดยอดช่างภาพในตำนาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้
อืม
เราอยู่ข้างหน้า
เรานักกีฬ
เบื้องหน้าของเรา <laughs> คือ
าเกาหลีใต้ ใต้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 เขาจะทำอะไรกันในตอนนี้
มาถึงแล้วช่วงหัวหน้ามาเยือนเราก็ต้อง
อ๋อ
จัดการไปนะฮะเอาอุปกรณ์ไปฮะ
อืม วันนี้
สองครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่า
เรตติ้งนี่กระฉูดเลย
<laughs> ไม่ใช่เราจะหมายถึงว่าสนามที่เราไปถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่นอกสถานที่ใช่ไหมไม่ใช่สนามกีฬา
อ๋อ อ๋อที่จริงๆใช่ไหม
ใช่
อ่า
รอบนี้เราได้อยู่สนามกีฬาจริงๆแล้ว
ก็เป็นถ่าย action นักกีฬาแล้วกันเนาะ
ตอนวอร์ม
เรา เราถ่ายเพราะเขาให้ขออนุญาตแค่ตอน warm
ใช่ใช่เริ่มต้นจากการตั้งค่ากล้องก่อนครับ นะ
ข้างก้ากล้องเนี่ยข้างในร่มเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมืด ก็ต้องเปิด ISO เยอะหน่อย ตอนนี้อยู่ประมาณนี้ 2,500 2,500
2,500
2,500
พอดีไหม2,500
ก็เราไปลดไอ้นี่เอาก็ได้เนี่ยลดนี่ก็ได้เพราะว่า warm เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไหวมาก
อ๋อ
มันก็ช่วยได้เดี๋ยวลองดู
โอเคครับ
ประมาณนี้
นี่
2,500กับ600
จัดไปเราลองเริ่มจากใครดีฮะ
เอาตัวดังๆเอาตัวดัง
น้องโซวีก่อนน้องโซวี
โซวีโซวี
ปั๊บ
มาเล็งเหลี่ยมก่อนเล็งเหลี่ยม
เรียม
warm เนี่ยถ้านักกีฬาเขาจะหันหน้าหันหลังเราส่วนใหญ่ต้องให้เห็นหน้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้เป็นไง
ยังเมื่อกี้บังอยู่
เดี๋ยว อ่ะ
เล็งเหลี่ยมอยู่เล็งเหลี่ยมอยู่
นี่ ทำไมเขาไม่หันหน้ามาสักที <laughs> อันนี้เนี่ยน่าจะหันแล้วน่าจะหันแล้ว
อ่า อืม
ครับ
แล้วก็
ถือว่าน่าพอใจไหมฮะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
โอเค
โอเค
โอเคนะถือว่าเมื่อกี้ถือว่าโอเคนะ
ก็โอเคแต่แสงก็คุมกำลังดีประมาณกำลังดีแต่เมื่อกี้เปลี่ยนไปอีกนิดนึงก็คือ
ก่อน
เปลี่ยนเป็น800เพราะเมื่อกี้600มันสว่างไปเพราะเราดัน
อ่า
ISO เยอะไง
อ่าจริงๆต้องควรน้อยกว่านี้นะฮะ ISO เนี่ย
ใช่จริงๆควรน้อยกว่านี้เพราะแสงมันได้อยู่แต่ว่าบางทีเผื่อจังหวะแบบ
อ๋อแสงกำลังดี
เคลื่อนไหวเร็วไงเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะปรับไม่ทันเนี่ย
อ๋อ
เวลาเคลื่อนไหวเร็วก็ต้องเพิ่ม shutter speed ใช่ไหมล่ะให้มันเร็วขึ้นขอคนนี้ก่อนเพราะว่าคนนี้เดินมาคนนี้ยังไม่ทำอะไรเลย
อ่า
เขาไม่หันมาเลย <laughs> อืม เป็น action
ทำไมน้องเขาหลับตาแบบนั้น
เป็น action ไอ้นี่มากกว่า เดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่า
<laughs> อะไรฮะ
<laughs> เราต้องคอยจับจังหวะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่านักกีฬาเขาจะ warm ท่าไหน
อ๋อ โอเค
อ่า
ตรงนี้เป็นไงฮะ
โอเค โอเค
ดีใช่ไหม
ได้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 
โดนใจ แต่เราควรถ่ายเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเดียวกันฮะ
เราชอบแนวนอน
อ่า
แนวตั้งมันแบบว่า บางทีกิริยาของนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปซ้ายไปขวามันไม่ค่อยไปขึ้นบนเนี่ย
อ่า
เออ อยู่ที่การ warm ด้วยว่า warm แบบไหน แล้วน้องเบอร์97เบอร์อะไร
นี่ไงคนนี้ไง
ขวัญใจเลยขวัญใจเลย
เอาในคนนี้คนนี้ นี่น้องโซวีน้องโซวี
เขารู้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 
รู้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาเล่นกล้องดีมั้ยมา
เขารู้เขารู้
เป็นไงฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
ยิ้มมาเลย
สุดยอด
แสงดีแล้วดีแล้วเหลือแต่รอ action นักกีฬาไม่มีอะไรรอจังดูที่จังหวะ
อ่า
ขอเวลาสักครู่สงสัยเราต้องเปลี่ยนจุดยืนเพราะว่าเขาเหมือนว่าเราต้องเดินไปทางนู้นดีกว่า
โอเค ตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียวคือ
ฮะ
เรื่องของเพลงฮะ
อ๋อ
กลัวมากเลย
กลัวติดลิขสิทธิ์
ใช่ พอเราเปลี่ยนมุมแล้วเป็นไงบ้างฮะ
มันก็ได้รับหน้าตรงดีเดี๋ยวเราจะลองดูใหม่
เราเริ่มยังไงดี กล้องผมซูมไม่ได้นะก็เลยเห็นแค่ประมาณนี้
คนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมเนี่ยมี action มีอะไรได้
อ่า ผมปิดหน้านี่สวยเลย
อ่า
<laughs> โอเคนะประมาณนี้
ได้ประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดเลย
รอจังหวะมันอยู่ที่จังหวะ แล้วคนนี้
เยี่ยม
แล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
<laughs> เราหันไปดูฝั่งไชนีสไทเปไต้หวันบ้าง
ไทยไทเปก็มีสาวงามเหมือนกัน
อ่า
ถ่ายนักกีฬาผู้หญิงมันดีอย่างมันว่ามันจะแบบเราจะมีจินตนาการเยอะ
อ่า
โอ้
เห็นไหม
เห็น
น้องเขาเป็นไงบ้างฮะ
เอาน่ารักดีนี่น้องนี้กำลังเตะ
เออ <laughs>
<laughs> เขารู้เขารู้ ก็ action สวย action สวย นักกีฬาถ้า action สวยนี่สบายถ่ายง่ายอยู่ที่บางทีก็ต้องดูนะว่าใครออกอาการยังไงเขาเรียกว่าอะไร
อ๋ออาการนี่คือ
ออกอาการ <laughs> หมายถึงว่าท่าทางเนี้ย
อ๋อ
บางนักกีฬาบางคนเล่นเก่งแต่ท่าไม่สวยบางคนเล่นเฉยๆแต่ท่าสวยก็มงออกไปเลย
โอ้ สุดยอด
อ่ะ